คำถามเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดท่านผู้ชมละหมาดบนยานพาหนะ เขาบอกว่าเดินทางมุ่งหน้าไป ภาคตะวันออก พัทยาหรือชลบุรีหรือว่าระยองจันทร์อะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ นั่งอยู่บนรถ เดินทางโดยใช้ถนนมอเตอร์เวย์ ด้านหลังก็คือทิศตะวันทิศตะวันตกก็คือกิบลัตนะนะ อยากจะถามว่า นมาดเข้าเวลาแล้วป่ะครับ ถ้าไม่นมาดตอนนี้เนี่ยถึงพัทยาหรือถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย มันเข้าเวลาอื่นไปแล้วซึ่งมันมันเป็นเวลาที่ศาสนาไม่ได้แนะนำให้เอามารวมกันได้ นั่งนมาดบนรถเลยเนี่ยแต่หันหน้าไปทางทิศทางที่รถกำลังมุ่งหน้าไปซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับกิบลัตอย่างนี้ใช้ได้ไหมวะครับ
ได้พี่น้องไม่ได้ห้ามเลย ทำได้ครับพี่ทั้งหลาย
อืม
นั่งบนเครื่องบินก็ได้
ครับ
เรานะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแต่กิบลัตอยู่ทางทิศเนี่ยทิศนี่ข้างหลังนี่พี่น้อง นมาได้ไหมได้ แต่ถ้าหากว่าถ้าเป็นรถของเรานะผมขอแนะนำนะ ถ้า เอารถนี่นะจอดแต่หากว่าจอดไม่ได้พี่น้องแล้วก็นั่งในท่านั้นแหละ ถ้าหันหลังให้กิบลัต แล้วก็หน้าไปทิศทิศตะวันออกนมาใช้ได้ไหมได้ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
อนุญาตให้สำหรับคนที่เดินทางอยู่บนรถพี่น้องทั้งหลาย
เป็นการละหมาดบนยานพาหนะ
บนยานพาหนะนี่อนุญาตให้ทำได้เลยพี่น้อง
อืมอันนี้
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าทิ้งนมาดพี่น้อง
อันนี้มี
อย่าทิ้งนมาด
เคยเคยสังเกตว่ามี มีมีผู้รู้ ผมบอกว่าผู้รู้ก็แล้วกันนะไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าใครบางท่านพูดว่า ก่อนละหมาดต้องหาทิศให้เจอก่อน แล้วก็ตักบีรหันหน้าไปทางทิศนั้นก่อนทิศกิบลัตเนี่ย หลังจากนั้นก็ เปลี่ยนไปทีนี้มันหูอย่างนี้อ่ะบ้านนะ มันหันหลังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยให้กับทิศตะวันตกเนี่ย จะไปตักบีรยังไงล่ะอย่างนี้ล่ะ
คือนบีเนี่ยนบีจะเอาอูฐเนี่ยไปหันหน้าไปทางกิบลัต แล้วก็ ท่านก็นมาซอูฐมันจะเดินไปทางไหนก็ปล่อยไปก็แล้วกัน
อืม
แต่ครั้งแรกเนี่ยให้อูฐไปทางกิบลัตซะ เรายกมือตักบีรนะครับมาถึงนมาซสุนัตเนี่ยพี่น้อง
ครับ ครับ
นมาซฟัรดูก็ถ้าจำเป็นจริงๆก็ ก็ ความจริงให้ให้นมาซเนี่ย ลงมาจากหลังอูฐน่ะดีกว่า
อย่างอย่างนี้อย่างนี้
ในกรณีรถเนี่ยนะครับถ้ารถเราจอดได้ก็จอด
ครับ จอดละหมาดข้างทางเลย
ข้างทางเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราไปเป็นญะมาอะห์เนี่ยโอ้
อืม มันจอดไม่ได้เต็มถนนนะนะโดนจับแน่นะ
ไปรถทัวร์เนี่ยพี่น้อง เขาคงไม่จอดให้เรานมาซหรอกถ้าเป็นรถของเราส่วนตัวเนี่ยเราควรที่จะจอด
อืม ครับ จริงๆแล้วไอ้ที่พักกลางทางเนี่ยในช่วงแถวบางปะกงเนี่ย
นมาซซะเรียบร้อย อืม
มันก็จะมีร้านอาหารอยู่แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่แล้วไปจอดละหมาดตรงนั้นก็ได้นะวานะจริงๆหรือว่า
ใช่ได้อืม
นั่งรถไปคนขับคนที่ไม่ได้ขับรถนั่งแล้วละหมาดไปก็ถือว่าได้เหมือนกันใช่ไหมกรณีนี้
ได้ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะท่านผู้ชม ถามเข้ามาตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับเรื่องของการเดินทางเรื่องการละหมาดบนยานพาหนะ ในลักษณะแบบนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าอิสลามเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมาทันทีในเรื่องของการทำอิบาดะห์ที่อนุญาตให้ทำได้ในทุกๆสภาวะการเลย ท่านจะอยู่ตรงไหนจะอยู่บนเครื่องบินจะอยู่บนรถไฟจะอยู่บนรถประจำทาง บนรถอะไรก็แล้วแต่เมื่อเข้าเวลานมาดน้ำไม่มีตะยามุมนมาดได้เลยนี่คือสิ่งที่อิสลามนั้นโดดเด่นขึ้นมาทันทีในเรื่องของการทำอิบาดะห์ไม่ต้องใช้พิธีรีตองมาก